กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายนะคะ กับช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ วันนี้พี่ตุ้มจะพาไปไกลถึงไหนคะ
ครับ ประเทศอิตาลีเลยครับ ร้าน Salotto Boutique นะครับ
ว้าว
เป็นร้านเสื้อผ้าที่มีไอเดียในการตกแต่งเนี่ยเรียกได้ว่าเก๋ไม่ซ้ำใครทีเดียวนะครับ
นี่
ดูจากด้านหน้าร้านกันก่อนเลยดีกว่า ตื่นเต้น
สวยมากค่ะ
นะครับ นะครับเป็นซุ้มประตูโบราณเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์อย่างนี้นะในยุโรปเราจะเห็นอยู่ค่อนข้างเป็นเรื่องปกติเลยนะครับก็คือว่ารักษาอาคารเก่าที่มันอยู่สภาพภายนอกไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
และพยายามแต่งข้างในให้ไฉไลหรือให้โดดเด่นให้มันโดดเด้งหรือให้มัน modern หรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
<laughs>
คือทำอะไรก็ได้ที่จะมาเรียกร้องความสนใจที่มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าร้านเนี้ยเก๋ตั้งแต่ตรงประตูปิดเลยน้องตูนเห็นไหม
อืม
ซุ้มทางเข้าเนี่ยก็ดูเป็นคลาสสิกธรรมดานะแต่ประตูที่ปิดมีช่องช่องช่องไว้ด้วย
อืม ใช
แล้วก็มี่รูตรงกลางเป็นวงกลมนะครับ
ค่ะ
ทำให้ชวนคิดว่าเอ๊ะข้างในมันมีอะไรเนาะอ่า
อ่าน่าค้นหา
นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ใครจะไปรู้นะครับ คิดว่าเข้าไปในห้องน้ำสาธารณะที่สวยๆอยู่ห้องน้ำหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
นะครับ บรรยากาศภายในเนี่ยเป็นห้องน้ำมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เก๋ไก๋ด้วยการนำใช่
แต่ดูสะอาด
เป็นห้องน้ำที่สะอาดเนียบมากนะครับ แล้วก็เก๋ไก๋ด้วยการทำลักษณะของโคมไฟนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นรอยตัวใช้สายไฟที่เป็นสีๆเนี่ยนะครับ
อือหือ
ห้อยลงมาจากฝ้าเพดานนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าโอ้โหแสงไฟเนี่ยมันนวลดวงตาดูนุ่มนวลนะครับ
ค่ะ อืม
จับไปที่ผนังที่มันเป็นกระกรุด้วยกระเบื้อง เหมือนผนังห้องน้ำปกติครับคุณผู้ชมครับ แต่ที่ไม่ปกติก็คือว่าจะมีตัวแกนเหล็กนะครับ ซึ่งเป็นราวแขวนเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอ
อืม
c เซสซอรี่ต่างๆ ของที่โชว์อยู่ในนี้ อยู่ในนั้นเบ็ดเสร็จเลย บางช่วงก็มีกระจกเงา
อืม
บางช่วงก็มีผ้าเพ้นท์นะครับสลับไปเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าอะไรกันเนี่ยขายเสื้อผ้าในห้องน้ำก็ได้เหรออะไรเงี้ยนะครับ
นะคะ โดยเฉพาะห้องลองเสื้อค่ะพี่ตุ้ม
เก๋ไม่แพ้ใครเลย
เก๋มากๆเลยนะคะมีผ้าม่านสีแบบว่าครีมครีมนะคะดูแล้วแบ่บน่าเข้าไปลองอ่ะคือรู้สึกว่าแบบมันดูสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ใช อ่า แต่ก็มีความรู้สึกแอบเซ็กซี่นิดๆนะ เวลาเข้าไปลองก็ต้องมั่นใจนะเอ๊ะ เรากำลังลองดูห้องน้ำจะคนอื่นจะเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะการออกแบบเนี้ยจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นการที่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องคิดให้มันแบบมีลวดลาย หรือมีการแบบว่าฉีกแนวแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงนะครับ
อืม ค่ะ
ไอ้การเขาเรียกว่าย้ายความรู้สึกเนี่ยเป็นการที่แบบเปลี่ยนความรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันควรจะอยู่ในร้านที่เป็นแบบตกแต่งแบบกระจกเยอะๆ มีการตกแต่งแบบหรูหราอลังการ
อืม
ก็อาจจะอยู่ในห้องน้ำก็ได้นะครับ
ค่ะ
ใครจะรู้นะครับ เหมือนกับคนที่คิด Walkman รู้จัก Walkman ไหม
Walkman คือ
สสมัยก่อนโซนี่เขาจะมี Sony Walkman เออใครจะคิดนะครับว่าวิทยุเนี่ยจะเป็นกระเป๋าหิ้วได้จะเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ Sony Walkman เคลื่อนที่ได้อืม
เขาก็บอกว่าเขาพูดเป็นตำนานไว้ว่าแบบเหมือนกับว่าเขาคั่นหนังสือใน Dictionary แล้วเปิดมาว่าเป็นกระเป๋า
ค่ะ
ก็เลยใช้เอาวิทยุกับกระเป๋ามารวมกันก็เป็นวิทยุกระเป๋า
อ๋อ
แล้วก็เลยพยายามคิดว่าตอนรุ่นแรกก็จะเป็นกระเป๋าหิ้วเลย
ค่ะ
และหลังๆมาก็เล็กๆจนเป็น
อ๋อ
วิทยุที่เราใช้อยู่ จนเดี๋ยวนี้ก็ไปเป็น iPod iPad อะไรกันไป่ตามนั้นนะครับจินตนาการเนี่ยไม่ไม่ต้องหยุดยั้งนะครับเราสามารถคิดได้นะครับบางทีบางครั้งเนี่ยการได้ไอเดียใหม่ๆจากการย้ายสถานที่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับซึ่งสามารถทำได้นะเช่นขายอาหารอยู่ในเมืองที่เป็นรถติดมากๆเราอาจจะบอกว่าร้านร้านอาหารเราไปอยู่ในป่า
ใช อืม ไม่หยุดยั้งอืม ใช่ ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย แทนที่จะเป็นอาหารป่าแล้วต้องเขียนป้ายอาหารป่าหรืออะไรก็ทำเป็นป่ามีเสือมีสิงโผล่มาก็จะน่ารักดีนะครับ
โหพี่ตุ้มให้ไอเดียอีกแล้ว
นะครับลองดูนะครับบางทีบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องอยู่ที่เราชอบด้วยนะ
<laughs> ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราจะแต่งร้านเราให้ประสบความสำเร็จนะครับโดยคำแนะนำผมเลยก็คือว่าลองนึกสิ่งที่เราชอบที่สุด
ถูกต้อง
นะครับแล้วเราจะได้มีความสุขในสถานที่ที่เราชอบนะครับอืม
มีความสุข ถูกต้อง นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็มีไอเดียเด็ดๆมาฝากกันนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะบอกว่ามีเหมือนกันค่ะคุณตุ้มค่ะที่คุณตุ้มพูดมาเนี่ยของของดิฉันเองอะไรอย่างนี้
ขอแชร์กันหน่อยก็ยินดีนะครับครับ
อ่า นะคะส่งมาเลยค่ะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ร้อยเรื่องร้านนะคะ
ครับ
และวันนี้ค่ะเวลาของพี่ตุ้มและตูนก็หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับรายการร้อยเรื่องร้านได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ